เจอกันกับปาร์ตี้บุ๊ก
มีคนเปิดคลิปให้แล้ว
กับหนุ่มชายฉกรรจ์ใจเกเร
ที่เหลือคนไม่เกเรคนหนึ่งนะเนี่ย
มีใช่ ใช่ใช่ซึ่งกำลังซื้อชุดอยู่
ซื้อสุดอยู่นะซื้อสุดอยู่
ใช่ใช่ใช่เขากำลังซื้อชุดอยู่แล้วพี่ เอา
อ้าวเขาไม่ได้ใจเกเรด้วยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อหรอเอ้ยเอาวะเอาวะอ่า
เอ้ย
อ่า
เอาวะ
เอาว่า
กางเกง
ขอกล้ามแทนอกได้ป่ะหน้าปกคลิปอะ
อ่า
ทำไมริวต้องแบบ อย่างนี้
เริ่มลายประจกไอพี่ผมก็เป็น
โอ้ย
อ๋อน้ำลายมันจะหกเข้าใจแล้ว โอ้โหกับด่านนี้
โอ้โห
โอ้ my god
ไหวไหมครับปาร์ตี้
พระเจ้าโจ
ปาร์ตี้ใจเกเรไหวปะ
อ๋อ มันต้องไหวแล้วนะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับผม
เออ เหมือนจานนี้หนีก่อนหนีไปหาที่ปั่นก่อนเลย
เรามา
แล้วริว
ปั่น
เอ้าเราใจเกเรตอนนี้เรายังไม่เจอ
เรือกัน อ่าปั่น มาทุกคนมาใจเกเรบนเรือเร็ว เร็ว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 
เฮ้ยไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ซ้ายล่างนะอยู่นู่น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 นะ
โอ
ขึ้นเรือ้ละ
รู้สึกเกเรไม่ค่อยไหวนะตัวเนี้ย
ขึ้นจริงเปล่า
ขอเกเรข้างล่างก่อนนะ เฮ้ยเขาจ้องแล้วเขาจ้องแล้วเขาขึ้นมาแล้ว ริวริวอยู่ไหนพี่จะไปเกเรใกล้ๆ
ว้าวโอ้ยตีไม่โดน
หนูอยู่บ้านเล็กหนูกำลังวิ่งไปบ้านเล็ก
โอเคบ้านเล็กนะ
ไม่ตรงนั้นมีเครื่องหรือเปล่าวะน่ะ
จะดูด
มี
ไม่ให้ดูด
โอ้โหต้นไม้ตรงนี้หายไปไหนวะ
ผมปั่นต่อที่เดิมนะ
โดนจับจุ้งนะโดนจับจุ้งนะ
สูง
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เออ โดน
โอ้ย
โลคิลเลอร์แทงแน่เลยพี่
อืม อุ้ยตายแล้ว killer ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ
เอาว่ะ เกเรยังไงให้มันขึ้นแทงวะ
ว้าว
เออ ไมเคิลเป็นฝ่ายลุกเฉย
การพีดีก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
มันแน่อยู่แล้ว
ลุกไปเด้งนมให้ได้ป่ะ
บทสนทนาเกมที่มาอะไรเนี่ย
ว้าย
โอ้
เอาลูกเฉย
ทำไมหลุดได้อะ
เป็นไง
เอาว่าไฟฉายพี่ดิวว่าเอาว่า
เป็นไง เอาพี่ส่องไฟไงโอ้โหใจเกเรไม่ได้นั่นน้องผม
ไม่พี่
พี่ดิวคอนเทนต์นะพี่ดิวคอนเทนต์
อย่านะ
หนูมองไม่เห็นเขาอ่ะไม่ได้
พี่ดิวต้องช่วยเหลือน้องผมพิสูจน์ความสามารถนะเดี๋ยวผมปั่นแค่นี้เสร็จเดี๋ยวผมไปช่วยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
เร็ว เร็ว
ไม่มองไม่เห็น
นึง
killer
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
killer ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่จะ
โอ้ยเขาดูดสาวเนี่ย
พี่ดิวบล็อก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 พี่ดิวบล็อกอ๋อพี่รอฉายพี่รอฉายอยู่แล้วไม่ต้องบล็อกใช่ไหมพี่เสร็จพี่เสร็จเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยคนหนึ่ง
ฉีกรู้ฉีกรู้ฉีกแล้ว
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผม
ไอ้เจ้าอยู่ดีโดนจกตูดเฉย
เฮ้ยดีนะพี่มีดีนะพี่มีไฟฉายอ่ะ
อยู่ไหน
เออ
อ๋อมาหาพี่เจ้าน้องสาว
โอ้
ว้าย
เอาแล้วเขาเกลียดกันเอง
มันจะเกเรว้าว
เร็ว
เอ้า
เร็วดมขาพี่ทำไม
อุ้ย
เอ้ยเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะโอเค
เฮ้ยจับแทงไอ้ตัวนี้จับแทงโอ้โห จับแทงตัวนี้เล่นจับแทง
ไม่จริงนะ
พี่ตายแล้ว
แล้ว
ไม่จริงนะไม่จริงนะ
ตัวนี้เล่นจับแทงมันเล่นยัดเพราะว่ามันเล่นยัด
ริวอยู่ไหนริวมาปั่นไฟ
แทงอีกแล้ว
ยูฟังอยู่
เฮ้ยเขามาหาผมอย่าแล้ว ลงมาไปเลยโอ้โหยัดจริงพี่ยัดจริงยัดจริง
ริวปั่นเครื่องนี้ริวปั่นเครื่องนี้ริวปั่นเครื่องนี้
ผมอยู่เรือ
ปั่นอยู่เมื่อกี้
รออยู่
ผมอยู่เรือผมอยู่เรือผมอยู่เรือผมอยู่
เขามา
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
เรือ
ปั่นอยู่
ไล่ใครไล่ใครไล่ใคร
ตัว ไล่ผมอยู่เรือพี่ยัดจริงพี่ตัวนี้ยัดจริง
แค่สวย มันมีจับแทงตัวเนี้ย
ยัดจริงพี่ยัดจริงยัดจริง
โหกี้เป็นแต๋วแตกเลยกูเนี่ย เนี่ยอะไรเกเร
คนเกเร
พี่มันเดินเร็วมากเลย
ดูนะ
ผมยังอยู่เรือผมยังอยู่เรือผมจะใช้ไม้หมดเลยให้หมดเลย
น้องจะรอดไหม หรือจะได้ขายพิซซ่าต่อหรือเปล่า
เออ
พี่หายนะพี่
พี่ขายแล้วปล่อยหนูไปขายพิซซ่าเถอะ
เฮ้ยมันไม่รู้ว่า มันไม่น่าตลอดนะไม่น่าขั้นสามตลอดหรอก
หายมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกื
อะไรคือการที่น้องผมกรีดแล้วพี่โดนวะเดี๋ยวอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อบได้ยินแล้วท่าน พี่กำลังวิ่งมาเรือฮิวให้หน่อยพี่อยู่ข้างหลัง อ้อย
เขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวไปใจเกเรช่วยริวไม่ได้
หนูปั่นต่อที่เดิมนะ
พี่ดิวมันมาพี่ดิวมันมาไป
เฮ้ยโอ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเข้ามาหาผมเข้ามาเขาดู
เขามาโคตร jump scare เลย
พี่ฉีกดีกว่าวะ
เฮ้ยเอาว่า
ตกใจ <laughs> เป็นเสียง killer
เฮ้ยเขาเดินเร็วมากเลย
อยู่ไหนกันนะ
ริว
เขาเดินเร็วมากเลยเฮ้ยพี่เขายัดแบบยัดจัดเลย
พี่นิดฮิวลิ่ง อยู่ที่เดิม
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน โอ๊ยโอ๊ย
พี่กำลังวิ่งกลับไปที่เดิม
หายนะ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 
ว้าวมาผม
โอเคโอเคโอเค
ริวอยู่ไหนอะ
เรือเล็กเรือเล็กเรือเล็ก
นี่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 
โอเคโอเคเรือเล็กโอ
โอเค
ใครพี่ดิวพี่ดิ
เคเรือเล็ก
วิ่งเข้าเมนมาวิ่งเข้าเมนมา
วเลยพี่ดิวอยู่กับหนูอยู่
โอ้ย
ไหนนะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันฮิวด้วยอยู่ไหนกันเอาตามผมเฉยเอาชิบหายแล้วตายจับแทงโอ้ย
อะไรวะเนี่ย อยู่ เรียบร้อยตายปะน่ะ
ปั่นให้เสร็จ
ริว เอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้เอาเครื่องนี้เครื่องข้างหน้า โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยอ้าวนี่ไงบอกแล้ว เอาแล้วเหี้ยชาวใจเกเรหายแล้ว
ไม่เอาไปแล้ว
อยู่ที่โล่งๆเลยแล้วมันซุ่มดูผมอยู่อ่ะ
พี่มันเดินมา jump scare แล้วแน่
ไม่มีเราอยู่ที่โล่ง
เดี๋ยวผมดูน้องสาวผมก่อน
เขาเดินไปเรือใหญ่นะ
โอเคเรือใหญ่ควรออกจากท่า
เร็ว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 
โอ้ยเร็ววิ่งเข้าเม็ดไป
มาแล้ว
เออสวย
น้องผมต้องรอดนะเกมนี้น้องผมต้องรอดนะ
ทำไมเกมนี้มันวุ่นวายอย่าง
สองเครื่องทุกคนสองเครื่องเอง เฮ้ย เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้วพี่
เอามา เขาไปไหน
ไปเรือเล็ก
เรือเล็กควรออกจากท่า ถ้ามันมากูล้มแน่นอน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอยู่ขวาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยววิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยริว
ตรงไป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 บอกให้ตรงไปโถ่
ถ้ามัน ถ้าเอ้ยเทคนิคนะถ้ามันเริ่มใกล้อ่ะหรือว่าถ้าเราอยู่ใกล้หน้าต่างอ่ะกระโดดหน้าต่างช้าๆนะมันจะได้ทางหลังไม่ได้
ไม่งั้นก็เข้าตู้ก็ได้
อุ้ยมันเดินโคตรไวเลย
ใช่พี่มันเดินไปมากเลย
หุ้ย
มันเดินด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันอยู่
ริวเอาคืนนี้เสร็จริว
โอ้
ซ้ายเรือพี่ริวอยู่เรือเล็กมันอยู่เรือเล็กริว
ริวคืนนี้เสร็จเร็ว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 
โอ้โห
ไม่
โอเค เฮ้ยไม่โดนจับแทงถือว่าเป็น ดีนะ
<laughs> เหนื่อย
อะไรกันวะเนี่ย
เอาว่ะเกมนี้ผมเป็นคนพลาดเฉยแล้วเอาละครับช็อตนี้ไมเคิลนะเดินขวางสูงๆแล้วแต่ว่า
ริววิ่งก่อนริว
Uzuru Ryu มีใจแข็งมากเอาไม่ใจแข็งแล้วเขาวิ่งหนีไปแล้วครับช็อตนี้ริวหันหลังมองเลย เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยริวเขาตามริวอยู่พี่เอาโจติดสวยจริง
ไม่ตาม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 เขากระทืบเครื่องเขากระทืบเครื่อง
โอเคโอเคโอเคช็อตนี้น้องผมไม่กล้าปั่นเครื่องเดิมแล้วเจอกับไมเคิลหรือเปล่าไม่มีว่ะไมเคิลหายไปแล้วพี่
เขาเหมือนเขาตามพี่นะเหมือนเขา
เฮ้ยตามพี่มากเลยตามพี่มากเลย
ริวอยู่ไหนวะ
ตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวาตรงไปเลี้ยวขวาบนเรือใหญ่อ้าวตรงไปเลี้ยวขวาพี่ไม้
อ้อยริวอยู่ไหนอ้อย
ข้างล่างมาอยู่ข้างล่างอ่ะ สวยมานี่หมดแล้ว
ตามอยู่นะ
เออ
มันตามอยู่ไหมมันตามอยู่ไหม
น้องผมวิ่งมั่วเลยผมดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
หนูไม่เห็น หนูไม่เห็นหนูไม่เห็นเขาเขาไปไหนแล้วไม่รู้
เร็วอยู่บนเรือใช่ปะ
เขา เขาอยู่เรือเล็ก
ใช่ใช่
โอเค
เร็วอยู่ไหน
เราอยู่บนนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรง
เร็วอยู่ไหน
นี่เขาเรือใหญ่ละ
นี้ อ้าวพี่เดียวแล้วพี่เดียว
เร็วไปก่อนเร็วไปก่อนเร็วไปก่อน
เลี้ยวลงล่างเลี้ยวอย่าไปโดดอย่าไปโดดมาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างหลัง มาอยู่ข้างล่างข้างหลังอ่ะตรงทางขึ้นอ่ะ
ฮะเนี่ยแหละ เนี่ยเร็วดูนะถ้าพี่มี leader ถ้ามี leader มันจะฮิวไวอย่างเงี้ย
อ่า
เอ้ยเขาห่วงเรือตรงกลางนะ
เออเขาหงจัดเลย
เรือตรงกลางไปเครื่องตรงกลาง
ว้าว
เรือเครื่องตรงกลางพี่จะเป็นหน่วยกล้าตายเอง
ไปบ้านเล็กนะ
อีกแล้วเหรอ ไล่ไหมไม่ไล่ใช่ปะ
นี่นะพี่ดูอยู่
โอเคโอเคมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันมา เสียวเสียวโว้ย
เขาเองเอ้ยค่ะโดนปกป้องอย่ากลัว
เฮ้ยมันเข้าเหมือนจะเข้าเรือใหญ่ เอาเร็วไม่
เฮ้ยฟันว่าวฟันว่าวว่ะฟันว่าวว่ะ
เขาก็จริงว่า
เมื่อกี้แม่ตางโดนตางโบเลี้ยวขวาเอ๋
ไหนแล้วเขาไปไหนแล้ว
ว้าวเขามาเรือเล็ก
เอา ลิวกิ๊ดเหมือนโดนตีเลย
ตีเป้า
จุกกับบ้านเล็กนะจุกกับบ้านเล็ก
เครื่องไปไหนแล้ววะ
ฮะมันอยู่บ้านเล็กเหรอ
ใช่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 
โอเค
หมู่บ้านเล็กไม่มีไม้ด้วย
พี่มาปั่นเครื่องเดิมมาเร็ว
บ้านเล็กก็ยาวบ้านเล็กก็ยาว
ปั่นเครื่องอื่นอยู่โอเคไปที่เครื่อง
พี่ดิวเอาบ้านเอ๋อเอ้ยไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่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 
ปั่นเลยปั่นเลย
โอเคให้พี่ดิวโชคดี
โอ้ กลับมาแล้วอย่ามาเกเรกูไป ไป
หนูต้องรอดใช่ป่ะ
ใช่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 หรือต้องรอด
กลับไปแล้วมัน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 กลับไปแล้ว
เราผมปั่นระเบิดไปหนึ่งสเต็ปท้วน
อะไร มาหรอกไม่มาหรอก
มองฝั่งขวาไม่มองมอง
มันกลับมาแล้ว
ก็อยู่ตรงกลางอะริวที่เดิม
เอ้ยเอ้ยรอบนี้เขามาว่ะ
มีไม้แผ่นหนึ่งตรงเรือใหญ่นะพี่
โอ้ my god
Ryu โดนเหรอ
ยังเขาตามหนู
ใช่ใช่ใช่เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่พี่
ตามหนู
วิ่งลงตรงกลางลงตรงกลางข้างล่างลงตรงกลาง โถตรงกลางมากเลย เออพี่น้องลมไม้ยังมั่วเขายังไม่ทันไล่เลย
ไหนแล้ว
เขายังไม่ทันไล่เลยลบไม้เฉย
เอาเร็วเร็วพี่ตายก่อนเร็วแน่แน่
ไม่พี่
ว้าว
ไม่เอา
ไม่ว่ะ ริวหาเครื่องปั่นอื่นได้ไหมอ่ะ
ปั่นอยู่
โอเคปั่นปั่นปั่นนะปั่นนะ
ได้แล้วแบบชอบอีกหนึ่งที
จุกจุกจุกอยู่บ้านเล็กนะ
บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กให้เสียงภาษาไทยก่อนไม่ใช่ให้สัญญาณด้วย
บ้านเสียงภาษาไทย
เดี๋ยวเว้ย
จุกอยู่สะพานโอ้โหพี่สดผมเป็นไง
โดยบุ๋ง ไหนวะ
<laughs> ค่ายบุ๋งนี่เองบุ๋งเอนเตอร์เทนเมนต์
โอ้ยก้าวเข้าแบบยัดจะสุดเลย
ใครเจ็บอยู่ตรงนั้นอ่ะหนูเห็นนะ
เช็ดเคพี่ดิวว่าเอาว่า
เฮ้ยโดนไล่ไปด้วยบอกด้วยนะ
เรือใหญ่นะ
ไปเรือใหญ่ไปเรือใหญ่ไปเรือใหญ่
โอเค
เจอใจ
เออ ริวอยู่ไหนอะออยดูให้หน่อยดิ
หนูอยู่ตรง
อยู่ สะพานพี่
อุ้ยอุ้ยอีเวนปานปัดปัดปัดประตู
หน้าโดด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 มาเจอน้องเลย น้องอยู่สะพานนะ
อุ้ย
สู้เขาพี่ดิวสู้เขา
เจ็บนี้ นานเจ็บนี้ไม่ลืมเฮ้ยเขาไปแล้วนะเขาไปแล้วนะไปแล้วนะ
พี่ดิวจับแทงมันแทงได้คนเดียวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันแทงได้หมดเลยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ ว่ามันใส่ add-on อะไรมาไงแต่ว่าเวลาพอแทงตายคนนึงอ้ายเร็ว
เข้าไม้ ไม้เดิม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 เออสวย มองหลังมองหลังด้วย
ถ้าเกิดมัน
ชิบหายแล้ว
เร็ว
นี่ไงบอกเลยมองหลังด้วยวิ่งมั่วเลยไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
มองหลังไม่ใช่ประเด็น
ติดเลยไหมติดเลยไหม
ประเด็นคือ
อยู่บ้านเล็กนะ
ติดเลยแหละ
ช่วยรอบ้านเล็กหน่อยน้องอาจจะลงอ้าวไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ริวมองหลังก่อน
ไม่ ริวเขาไม่ไล่แล้วริวอยู่ไหนวะ
บ้านเล็กในบ้านพี่ในบ้าน
โอเคเห็นเลยแล้วบ้านเล็กอยู่ในบ้านเล็ก
เขาอยู่เรือเล็ก
ไล่ไม่ไล่บอกด้วยนะ
อยู่เรือเล็ก
มันไปตรงไหนบอก
ไล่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 เรือเล็กไล่เรือเล็ก
โอเค ตรงเนี้ยบ้านเล็กห้ามมาอีก
ไล่ยาวไล่ยาวอยู่แมททึบอยู่แมททึบไม่มีไม้ด้วย
พี่ต้องห้าม ริว เดี๋ยวพี่จะเป็นคนไปริวรออยู่แถวนี้
เรือใหญ่เหลือไม้แผ่นหนึ่งนะตรงข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนไป มันไล่อยู่ปะ
อยู่เรือเล็กอยู่เรือเล็ก
โอเคพี่จะรอพี่จะรอติดพี่จะรอติดพี่จะรอติด
ตอนนี้เป็นแต่คนปกป้อง หนูยังไม่ได้ดูดดื่มกับกล้ามที่โดนฮิวเมื่อกี้เลย
ได้
อยู่เรือเล็กนะ
ใครอยู่เรือเล็ก
ฆาตกรพี่ตอนนี้วิ่งออกมาแล้วอยู่ตรงกลาง
โอเคพี่เห็นแล้ว
อยู่ตรงกลางโอเคอยู่สะพานอยู่สะพานไปสะพานนะ
มา
เราติดเครื่องเอ้ยเราเปิดประตู เออมีเครื่องจะเสร็จหรือยังอะมีปะ
คือถ้าเครื่องนี้ติดได้พี่จะ
น่าจะหลุดนะพี่ หลุดปะวะไม่มั่นใจอ่ะ
เตรียมตัวเปิดประตู
โอเคโอเค
เปิดเลย
ไปอยู่ไปอยู่
น่าจะหลุดนะพี่ดิว โอ้โห
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นริวมันมาแล้วริว
ตอนนี้ มันเสียงตอนนี้มันเสียงมากเลย
ไหนอะ
มันมาแล้ว
ไหนอะ
ริวมันมาแล้ว ริวมันอยู่ข้างหน้า
สวยจริงๆเลยครับผมจัดนี้แต่เมื่อกี้น้องผมเสียสองได้นะพี่
ไม่มันดูดกู
ไม่ไม้ไปไหนอะ
ริวไปเปิดประตู ริวไปเปิดประตูไปเปิดประตูอีกฝั่งไปไม่ออกไปเดี๋ยวพี่เล่นให้ริว
ไอ้เรือใหญ่เรือใหญ่เรือใหญ่ 99
เร็ว
ออกไป
โอเคโอเค
วิ่งฉีกออกวิ่งฉีกออก
มันไล่ริวไอ้เหี้ย ริวเปิดประตูริวไปเปิดประตู ริว
ไปเรือใหญ่ไปเรือใหญ่ไปเรือใหญ่
พี่รอให้อยู่ริว
พี่ดิวต้องฉีกมาเรือใหญ่อ่ะ น้องผมอยู่สะพาน
นี่พี่รอให้อยู่ริวต้องไปอีกฝั่งนึง
หนูไปประตูอยู่
ไม่ริวไปไหนไปเรือใหญ่
เอาประตูไม่ใช่ตรงนี้ครับ
พี่มาเรือใหญ่แล้วก็ได้พี่ดิว
ไม่พี่จะรอให้จนกว่าพี่จะตายเหี้ยเอ้ย
น้องผมอยู่หน้าประตูแล้วพี่จะรีบเปิดไปไหน
ได้ออกเร็ว
ออกได้ออกอ่ะ
นี่นะเดี๋
ได้เลย
ยวผมบล็อกให้
ไม่ต้อง หาทางออกเลยออกเลยออกเลย
เขา
หนูออก
ออกเลย
หลุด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 
ได้หนูออกได้แล้ว
หลุดแล้ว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 
ลุก
เดี๋ยวพี่ดิวหลุด
แบบ
ไปรอหน้าประตูให้พี่หน่อยไปรอหน้าประตูให้พี่หน่อย
จากเกมเหรอ
รอหน้าประตูให้หน่อยแล้วบอกให้ด้วยนะว่ามันมาหรือไม่มา
ได้เลย
พี่น้องผมบอกได้เลยแต่เขายืนนิ่งอยู่ในประตูอ่ะ
โอเคทุกคน เอาว่าคอนเทนต์สำเร็จมาอ้อย
เอาว่ะ
แม่งเอ้ย
โคตรเหนื่อยเลย